ยามเย็นดู
โอเค ปกยังไม่ได้ทำครับ เดี๋ยวรอทำไว้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยทำ
แล้วก็หายเลย
แล้วก็ลืม
แล้วก็ลืม
แล้วก็ไม่ทำ
แล้วก็ทำ
ในเช้านี้นะครับจะก็จะเป็นแมวกับนักกีฬามาวิ่งยามเช้ากัน
เก็บสอง
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีห้าเนาะอะไรอากาศยามเช้านี่มันดีจริง
อันนี้ลุกใครลุกใครรับเนี่ย
ๆนะใครรู้ใครรับเลย
ถามแบบนี้ต้องการอะไร
ซูโอ หรือ
ไม่รู้
อืมอ๋อ
เลวิดาสขึ้นแบ็กไมล์หรือแบ็กไมล์ขึ้นเลวิดาส
ใช่
ไปแล้วโจไม่ขอนักภาคหน่อย
ได้เลย ขอปัดนี่ก่อน
ไว้จั่วสกิลมาไม่กดไม่กด
โอเค เปิดมารอบนี้เป็น clan ระหว่าง มันคือ clan อะไรนะพี่
เกม
เกมกับสไปบาเทอร์
พี่ กับพี่ชายหนาม
กับพี่ชายหนาวอ่าตอนนี้ ride มาเป็นแมว
แล้วกูได้เซ็ตแล้วออเดอร์ตี
จากนั้น
เข้ามา
แมวขบเข้าไปและเช็คมาเป็นออเดอร์
เออฮิวอย่างเมยานางกูมาแล้วจัว
จากนั้นส่งไปเชียร์ลีดเดอร์ไปสู่ damage zone นะครับ
ไลท์ครับสกิลครับ
ride มาเป็นนักกีฬาคนที่สองครับ
ไอ้ถ้ามีโฆษณาขึ้น
นั่นไง
ให้รีบปิดเสียง อ่า
สกิลคาราบาสเอามือยัด เปิดหัวกองตามเกรดแวนคอกี่ใบก็ได้
อะไรเสียงเด้ๆอะ
อ่า ตอนนี้หลังจากนั้นส่งมาเป็นเกรดสาม
โอ้ไล่ ก็เราจะตีแล้ว
และซัดไม่รอ
หมื่นแปดที่เทค
hit text และปล่อยมาเป็นเกรดสาม
เออ
เออสกิลมือตีฮิตยัดโซ
อ่า หนึ่งใบเท่านั้นนะครับ ตอนนี้โดนจำกัดเอาไว้
จัวสองเก็บมือหนึ่ง
เรียกว่าได้ว่าทำหมันไประดับหนึ่ง
หมื่นสาม
และศึกสามซัดเข้าไป
อะไร
แม้ไม่มีสมุดก็ไม่ต่างอะไรจาก
หมุดที่ไม่มีสแมว
จาก
อืม สั่งช่างเล่นจริง
นายหัวใจ
ๆ <laughs> จานดีหนึ่งกะเพรา
ทิ้งไปหนึ่ง
เดเดก็มา
ไลท์ทิ้งคาร์บานหนึ่ง
และ search มาเป็นหูแมว ที่มีความสามารถในการเมื่อ set order
ส่ง
จะบวกพลังชิมิ
ใช่
บวกเท่าไหร่สองพันหรือสาม
หกสองพันให้ถ้าถ้าแวนติดสมอนเนี่ย
บวกสองพัน อ้อนะมีแค่นี้เลยหรือไม่ แน่นอนว่า summoner ทั้ง deck อยู่แล้ว
ไม่แค่หน้าแหวน
ไม่
โอเค
เอ้
โอ้ไม่สิตีใส่เรียกาศ
ย
สิบสี่
และทิ้ง
เอ้ยสิบสิบหก
เป็นอะไร
จั่วไพ่หนึ่งใบ
ไม่ให้ดีกว่ามั้ง ไม่ให้หรอกให้เลย
เออโอเวอร์ไหนยี่
โอเวอร์โอ้โห
ยี่หกตีการเท่าไหร่
ไอ้บ้าเอ้ยเปิดดี
สองสาม
ยี่หก
โอเวอร์
อ๋อแต่
บ้าชัด
อืมตกเป็นโอเวอร์อะ
แล้วก็ ตีเลย
ไป
ตกมาเป็น
ผ่านเลย
เชิญสู่
เกรดสองแล้วเข้าสู่สไปร์ดราเธอร์และ ride เป็น
ไม่นะ
คือคือไลซิ่ง
ก็ไปหมดเลย
ไลซิ่งฟินิก
อ่าไลซิ่งฟินิก
ไม่มีให้ก๊อปด้วยงั้นก็ไปแค่นี้เลย
แวนวิ่งเลยครับ
ข้อหวดเลย
อ่าหวดลากอินเตอร์เซปไปแล้วเขาพาแมวไปตกนรก
รอเสพ อืมยัดโซจู
แล้วโซจั่ว
ตีเท่าไหร่
หมื่นเดียวไม่เท่าไหร่
จากนั้นไลซิ่งเฟรมโจมตี
ไลซิ่งตีเลยลูกสองหมื่นสามสองคี
สองมือสามสองคี
โอ้ขี้คิดอะ
ไปเช็คนี้หนึ่งจักรนอตแม็กซิมัมเออ
เฟิร์สเช็ค อืม
ฟอนต์มาฮิว
ไม่หิวได้
ฮิวได้ครับอ้าวฮิวสมุดดิเงี้ย
เอ้ยบ้าไปแล้วผ่าน
อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยฝั่งทางด้านของแล็กนาล็อกเข้า turn จั่วมาและ ride จากกล่องการ์ดกลายมาเป็น
เมลซัมมอน
เมลซัมมอนเนอร์เกรดสาม
ขึ้นมือครับ จากนั้นทิ้งมือหนึ่ง
เมื่อจะนำมันนี้ ส่งการ์ดหนึ่งใบไปยังสุสาน
drop ครับ drop zone
อ่าใช้ชื่อเขาว่าสุสานไม่ได้
ไลท์ครับ
ต้อง drop zone
Excel จั่ว
อ่า Excel 2 และจั่ว
สกิลแปลจากหลุมครับ
แปะเป็นสมุดนะครับ
สมุดครับ แล้วก็ไม่ได้จั่วอันนี้ แล้วก็อ่าทำการ เพนมอเดอร์
อืม
สองพัน
อื้อหือโซบาแล้วจั่วมาเป็นหนึ่งใบ
จั่ว แล้วก็ ดิสมือหนึ่งห้าพันจั่ว
จั่วเยอะจังเลย
โอ้โห ทางด้านของแร็กนาร็อกเปลี่ยนมือรัวๆนะครับกำลังหวังอะไรหรือเปล่าแบบนี้ สมแล้วที่เป็นอาหวัง
อะไร
อาหวัง
มัน
ดีเลยเหรอ
เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
จะเล่นได้ได้เลยมุก
เท่าไหร่
ยี่สิบสองสามได้
อ่าสามได้ฝังสไปราเธอร์มีการลังเล
เอ้ยยี่สิบสองบวกสี่ยี่ ยี่สิบหกสามได้
แล้วแบงกันเลยแค่แค่เนี้ยลงไลฟ์ผ่านลงไลฟ์ผ่าน
สามได้จากไหน
ฮะ
เออ
มึงขึ้นเกรดสามกันแล้วนะ
สามได้
อืมสามได้
ไม่เห็นออเดอร์สี่ใบเหรอเมื่อกี้
มีออเดอร์สี่ใบสามได้
มึงขึ้นเกรดสามกันแล้วนะ
ก็มา
อืมทำไมมันโล่งขนาดนี้
ลงไลฟ์ผ่าน อืม
เอาไง
อืม
อะไร
โอเคสไปตกก็เป็น
เห็นไหมมันตก
และจั่วหนึ่งใบ นี่คือการเอาคืนของสไปบาเทอร์ครั้งเดียวจอดเลยหรือไม่ เพราะไม่จะ ride หรือไม่ ไม่ ride แล้วออกมาเป็น
ถ้า turn นี้กู spam rear ไป turn มันไม่ตายแล้วมัน spam rear กูตายหมดอย่างเงี้ยฮะ
โซบาร์ก๊อปเก่งเลย
อืม มีเหตุผลมีเหตุผล
แต่มือกูจะแตก turn นี้เลยหรือเปล่า มาดู
ก๊อปปี้เททั้งสองคนนี้
โอ้โห skill ขี้โกงจริง
จักรน็อตแม็กซิมัมเมื่อลงบวกใหม่ และจะตีเลย อะไรวะขอโทษ จะตีเลย
Attack Phase ยังไงดีทางด้านแล็กนาล็อกค่อนข้างที่จะเหงื่อตก
ตีโซบาสยอมเสียโซหนึ่ง
สองขีด
สองเที่ย
เทคเลยฟอนต์แถวหน้า
อ่ารับและสบาย โอ้โหย
อืม โซแวนโจมตี
และสบาย
อืม เกือบป่วย
เคาน์เตอร์บาร์งัดขึ้นมาสองหมื่นสามสามหมื่นสามเทคจากคนนี้บวกไปฟอนต์ละห้าพัน
ไปเท่าไหร่ สามหมื่นสามนะ
สามหมื่นสามสองคีอืม
สามหมื่นสามสี่หมื่นสามห้าหมื่นสามอันนี้สามหมื่นอันนี้ยี่สิบสอง
อืม
ห้าหมื่นสอง
ไม่ฮิตเทคนะ
ก็เมื่อกี้ยิงอะไรกู
ยิงเซอร์เคิล
แค่นี้
โอ้ยยิงจะขึ้นบ้ามาก
จั่วและยิงเซอร์เคิลเลย ช่องนี้เล่น
ไว้แล้ว
จั่วจั่ว
ไว้แล้ว
ได้ได้เลย
อ่าใบที่หนึ่งและใบที่สอง
กัน
กูงงเลยจั่วอย่างเดียวแต่ไม่
คี
อืม
เอาได
เออ
มันจะจั่วอย่างเดียวเลยอะ
I'm so sorry
อืมได้ขี้มามีเสียงเพลงขึ้นมาด้วย
อืม
ยอดเยี่ยมจริงๆเออ
เหมือนกำลังผ่าน quest อะ
แต่ก็จั่วอีกนะสี่
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสอง อันนี้ขอห้าพัน
อืม
ให้หมื่นห้า
อืม
อ่า ดูเหมือนว่า turn นี้ฝั่งแล็กจะรอดไปได้หรือไม่
เท่าไหร่
สี่หมื่นสามครับสองคี
โอ้โห แล้วให้มาเป็นของหนักอย่างนี้
โอ้ยผ่านเทิ ร์น
เข้า turn stand and จั่ว แล้ว persona ride ออกมาเป็นแมว จั่วหนึ่ง แถวหน้าไปปัดหมื่น และจั่วหนึ่งจากออเดอร์
แล้วก็
นี่อาจจะเป็นฉากสุดท้าย
skill แมวเลย
หรือเปล่า
ไม่กด skill ของแมว
ฮะก็โซบัสจดหรือไม่ใช่อ๋อยังยัง
กิมกำลังแปะจั่วครับ skill นะ
จั่ว
มา
มาทำไมไม่อายบ้างนะนวลน้อง
อืม เฟอร์รี่
เฟอร์รี่เต็ม deck อันนี้ไล่สดโซด
โซบัส จั่ว
ไล่สดโซดใส่สดโซด
เมื่อไหร่โซชาร์จจั่ว
โอ้โห มือเขาเยอะ
ไล่สดโซดใส่สดโซด
มาสี่ใบเลยนะ
อืมตอนนี้ครบแล้วหูแมว
อืม หมูแมว assemble
สี่ใบ
โคตรโหด
ปัดแถวหน้าแปดพัน
บ้าพลังชิบหาย
โคตรบ้า
อืม อย่างนี้ยันแน่
แย่เลย
อืม ลงนก นกอ้วน นกอ้วน อืม
ค่อนข้างแย่เลย
แมว
อือหือ สไปซ์จะรอดได้ไหมเนี่ย
อืม แมว
อาจจะต้องหวังพึ่งไม่ยานางนะ
ไม่ไร แต่ตกพลิกก็กาสบายแล้ว
ลืมนับหมดแล้ว
อืม
จะแม่ยานางกี่ใบเชียวอยู่ในพวกนี้ได้
ไม่รู้แต่เหลือใบเดียว
จริงหรือเค้ก
ไปเลสคิวเช็คเล่นๆนะ
เฮ้ย
คิดว่าเป็นฟอนต์ออกมา เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ตลกที่สุดในภายในวันนี้เลย First check
แมว
อืม
อืมอย่างนี้
เดี๋ยวฟอนต์จะมาตอนใดไงอ่า
ห้าพันห้าสิบ
ทำเสร็จแล้ว
เชียร์เสร็จได้ที่ไหน
โอ้โห
อืม
อืมแป๊บนึงนะโฆษณาสองชั้นเลยว่ะ
แวนตีเลยไหม โฆษณาสองชั้นเย้ย
โทษทีโทษทีมาแล้วเพลงตื่นเต้นอย่างนี้ trigger ต้องมาแล้ว
ช่วงจังหวะกำลังเข้าได้เข้าเข็ม
เขาได้เขา
ลูกโชน อารีนากำลังลูกโชนเลย
เหมือนกูเล่นโปเกมอนเลย
มันเหมือนเพลงโปเกมอน
เออเหมือนกูกำลังนั่งเล่นโปเกมอนเลยเฮีย
เหมือนโปเกมอนมากเพลงเนี่ย
โอ้คนนี้เขาใช้เปลืองจริงๆ ทั้งเต่าทั้งออเดอร์ ทั้งอะไรทะลุทะลวงบอร์ดไปฟังหมดเลย
สิบสี่ดิดมือหนึ่งจั่ว
วัดห้า
โอ้โห
สิบเก้า
สิบเก้าบวกแปดยี่สิบเจ็ด
ยี่แปด
ดุดุดุ
เขาดูนี้ตั้งสามแดมเหมือนงั้นติดน่าจะยากไหม
แปดสิบแปดยี่สิบหก
ยี่แปด
โอ้โหยังกันได้
แล้วมาปล่อยตกทิกคือฮาเลย
โอ้
เอ่ออันนี้สิบเจ็ดเอง
อืม
สิบแปด
อืม
เก็บสองร้อยต้อง
ผม
ยี่สิบ
มีแววว่าสีชมพูอาจจะขึ้น
อ่ายี่สิบสามสิบ
อืม ได้แล้ว
สามสาม
โอเวอร์
เนชั่นเทาก็ยังแบบเปิด
แวน ปัดห้าพันปัดได้ เป็นสิบเจ็ดบวกแปดยี่ห้ายี่ห้าบวกแปดพันสามสิบห้า
ยี่ห้าแปดสาม
เออ สามสิบสามสามสิบสาม
สกิลฮัสดึงไหม มีไหม
สามสามสิบสามแล้วก็ดึง มี normal ห้าใบ โอ้
แล้วไม่เอาตัวหนึ่งบูทด้วย
ลืม
ไปเลย
เปิดเช็ค
สกิลคาซึดึง
สกิลเขาจะดึงก่อน
นั่นก็ลูกหลังแวนปัดแวนห้า
มาแล้วเสียความสิ้นหวัง
บ้านะ
ช่วงกำลังจะได้ ไอ้เหี้ยอย่างกับตอนเจอโปเกมอนในตำนานกำลังเข้าในเรื่อง
เออ
เข้ามา
อ่า
เครียด
เข้ามา
ที่บันไดนะ
เครียด
โอ้โหยโอ้โหยโอ้โห
เป็นการได้ที่สิ้นหวังมาก
ทำได้
ได้คนเป็น
พลังตัวนี้
ดอ พลังแวน
งี้ไม่ปล่อยแต่แรกวะ
อืม
ไม่ปล่อยแต่แรกก็ไม่ต้องการละ
อืม
ใครจะไปรู้
แล้วก็อันนี้ยัสโซหยิบออเดอร์ขึ้นไป
ก็ต้องลองปล่อยมันจริงๆน่านับจริงๆว่าต้องปล่อยอะ
ครั้งแรกสบายไง
ปัดห้าพัน
อืม
เนี่ยปัดห้าพัน
ผมต้องเอาเจเนตัดอัดจานดีมแล้วล่ะ
นะ
สิบเก้ายี่สิบสี่บวกแปดสามสิบสองสองหมื่น
มันจะหลดไปเรื่อยๆแล้วครับ ฝั่งสไปบาเทอร์ เอาทีละเล็กทีละน้อยอย่างนี้ลำบากใจนะหน่อย
ปล่อยแล้วแรกก็สบายสบายแล้ว ไม่จริงๆถ้าปล่อยลูกนี้แล้วตกก็หยุดเหมือนกัน
อืมเพลงอย่างนี้กดดันสุด
สิบเจ็ดบวกสามเป็นยี่สิบยี่สิบเป็นสามสิบห้าสามสิบห้าบวกแปดเป็นสี่สิบสามที่มือหนึ่งจั่ว
เออ
ๆ damage check ก็เป็น
ไม่มี
สกิลของ ตัวเองตามใต้กองเสิร์ชแคทไอสโตน
normal unit
ทำไมมันเหลือแค่นั้นวะ
อืมดูมันจั่วดิไอ้เหี้ย
มา
สองเลนสุดท้าย
ยี่สิบ
จีจีจี
RPG นะ
อ่า
สกิล สกิลนี่
โอ้โห หยิบมาได้อย่างนี้
บวกห้าพันสองหมื่นสามหมื่นสามบวกแปดสามสี่หมื่นหนึ่ง
โอ้โห เกรดหนึ่งตีสี่หมื่น
อืมมันรอด
สกิลโซบัส
มันรอด
โซบัสหนึ่ง
อืม
แล้วอย่างนี้รอดมาอย่างนี้
อ่า หยิบหยิบ
เข้าเทิร์นฝั่งสไปร์ประกาศพลังบุกชั่วอึดใจ
อ่า พลังบุกเชือกอึดใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว คนละแคนคนละนี่กัน
โอ้ไลบูท
คนละแคนได้อย่างไร
สีเดียวกัน คุณเยี่ยวเป็นสีเดียวกันไหม
เหมือนเฟดฮะ
อ่าฮะ
เข้าไลฟ์เฟสแล้วพลังบุกชั่วอึดใจ
อืม
คุณเยี่ยวเป็นสีเดียวกับสไปบาร์เดอร์ไหม
เพลงปฏิหารย์มาแล้ว
รู้สึกโล่งรอดมาได้โล่งเลย
อ้าว
ลงเลย
ไอ้เหี้ยเหมือนขี้ขี้หมดอะ
สบาร์เราสองตัวเหมือนเดิม
อืม
ไปเลย
อืมนี่
คิดแบบ
แถวหน้าปัดแปดพันเป็น permanent นะครับ
อืม
เท่าไหร่
โคตรว่าระห่
สอบครับ
สามหมื่นสาม
สามขอสองห้าเลยอะ
สองห้าไปไม่เอฟเฟก
ำต้องเพลงประมาณนี้
กำลังจะได้เช็ค
เออ
ลุ้นลุ้นได้เช็คปฏิหารย์
สองห้า
จัว ยิง
ยังไงดีฝั่งสไปบาเทอร์
จังหวะนี้ต้องตีแล้ว กด
สกิลหัดสะดึง
ลุกสองพันสาม
อืม
พีจีไม่ใช่
First check
หนึ่ง
Second check
สองอะไร
โอ้โห
นะครับ
ใจอย่างนี้ไปเกิดใหม่ดีกว่า
จังหวะนี้ บ้านะเออ
เท่าไหร่ครับ
สามพันสาม บ้านะตีสามสาม
โอ้โห
โอ้บ้านะผ่านเทิร์น
กาดได้หมดเลย
โอ้โหมือเยอะขนาดนั้น
แมวซัมมอนเนอร์
กาดไม่ได้ลงไป
แต่ฝั่งแมวซัมมอนเนอร์ก็ค่อนข้างที่จะลำบากเล็กน้อย
อ่า
ลูกบาศก์ธรรมะจังเลยวะ
ครบาสหนึ่ง
เออ
มี normal order สามใบหรือมากกว่าชุบหลุมฟรีหนึ่งใบ
เฮ้ย
ไม่สนเกต
โอ้โห มันทำได้อย่างกับแกนบู
อืมแล้วก็ pay order ครับ soul blast
เฮ้ย
ก็มันเอา skill clan ลง
ทุกแคนมาลง
pay order soul blast ตัวนี้เนาะเพื่อเล่นแล้วก็ซื้อตัวนี้บอกว่าเมื่อเล่นออเดอร์ สามารถชาร์จหนึ่งจั่ว
ฝากถึงคนออก skill นะครับ รอบหน้าคิดดีๆก่อน
ลงครับ skill ครับ soul blast
แม่ งตั้ง โอ้โห โกงเกิน
เก็บ drop สี่ใบ
โอ้โหมันยังมีรีกองได้ด้วย
จะเป็น normal
มีทุกอย่างจริงๆ
ดีไม่มีแบบ trigger ดีกว่า
เออ มาอุดข้อเสียตัวเองหมดเลย ออกแบบ skill มาให้มีข้อเสียเพื่ออุดข้อเสียตัวเองอีกรอบหนึ่ง
แค่จะ perfect
ถ้าเก็บเอ้ยถุย เก็บสี่ใบปัดหมื่น
ไม่มีจริง เสียงเมื่อคู่เราไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้น
คอปัดห้าพันครับห้า
กูงงว่า เดี๋ยวค่อยว่าดีกว่า
เอ้า
อะไรวะ คอครับ skill counter blast หนึ่ง
บัวมีเงียบ
มาพังทลาย
อืม
คอหนึ่ง
ความ
เพลงแม่ง
นี่เวนจริง
แหวนจีจริง
มึงเอาซาวแท็กมาหมดเลยเนี่ย
อืมช็อตแบบเหมือนเหมือนเวลาดูรายการทีวีญี่ปุ่นแล้วแม่งเหมือนงงเฮียเฮีย
นี่กูงงเลยเลย
เอ๊ะปังคุงทำเฮียอะไรอยู่เนี่ย
แล้วก็วิ่งเลยครับ
อืม
ๆโอ้โหเพลง
ลุ้นเหลือเกินกูกลายเป็นหนังไซไฟลุ้นระทึกเหลือเกิน
เฮีย
เมื่อกี้หมดเลยเมื่อกี้แม่งเปิดอะไรเหี้ย
สิบ
อืม
แล้ว
สามสิบ
นี่
ทีมญี่ปุ่น
แปด
กูละอืมเออตีด้วย
ด้วยวะ
ยี่หก
นี่กูอยู่ในยุคกลางซามูไร
เฮียทำมีเซลด้วย
กำลังฟันฟันดาบ
เออ
ซิงซิงซิง
นูบาธามาแน่เลยมุกระคุมุ
อืมจังหวะนี้ฮาราคิรีหรือเปล่า
อย่างนี้ข้าน้อยขอยอมตาย
โอ้ย
เออข้าน้อยสมควรตาย
ฉันไม่ได้อยากเลวไม่อยากทำอย่างนี้ ผิดจริง ๆ ก็พอรู้ตัวดี
เยอะ
double front ครับ
โอ้โห
โอ้โห
กูงงว่าปกติเราลงทีทำไมอัดจะบีวะ
ก็นั่นนะกูแปลกใจเหมือนกันวันนี้
ฮะ
อยาก
ก็ของใหม่ไง
ของอ่ะ
อ่า
ของใหม่ก็ลองให้เขาหน่อย
ของใหม่ไอ้พวกนี้ใหม่แล้ววะ
อันไหนคือของใหม่
เออเออว่ะไอพวกนี้ไม่ใหม่นี่ว่ะแต่เป็น banlist ใหม่แล้วกัน
อืมอยากเล่นพีอยากเล่นวิกเตอร์ อยากกระทืบไอ้ไอ้
อ่า งั้นก็ฝากเอ่อคนแพ้ครับท้ายคลิป
ฝากตัวรับใช้ยาย
ครับ